เปิดภาพจ้าวลู่ซือที่คนกดไลค์ทะลุล้าน ตอกย้ำความฮอตเปรี้ยงสนั่นเอเชีย เป็นนางเอกแดนมังกรที่โด่งดังมากๆ ไม่ใช่แค่เฉพาะในประเทศจีนเท่านั้น เพราะเธอมีแฟนคลับรัก และ support เธอทั่วเอเชียสำหรับจ้าวลู่ซือ จ้าวลู่ชี่ นักแสดงดาวรุ่งอนาคตไกล จ้าวลู่ซือเป็นนักแสดงจีนเพียงไม่กี่คนที่เล่นโซเชียลมีเดียต่างประเทศ นั่นทำให้เธอสามารถขยายฐานแฟนคลับได้อย่างกว้างขวาง เธอมีทั้งอินสตาแกรม TikTok คอยอัปเดตเรื่องราวชีวิตให้แฟนๆ ได้ติดตามกันตลอด และเมื่อเข้าไปส่องในอินสตาแกรมรู้ไซส์09 แต่ละภาพแต่ละโพสต์เห็นได้ชัดว่ามียอดกดไลค์เกิน 100,000 และมีเพียงไม่กี่โพสต์ที่คนกดไลค์เกิน 1 ล้านในเวลาไม่นานจะมีภาพไหนบ้าง และน่ารักสดใสขนาดไหนไปชมภาพเต็มๆกันค่ะ